สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ครับ ข้อยก็ว่าละไปธุระครับ ก็เลยว่าละเก็บภาพบรรยากาศมาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับชมรับเบิ่ง วันเสาร์วันอาทิตย์แนวนี้นี่รถมันละหลายอยู่บ่ ไปซะครับ ไปเบิ่งนำเดียว ตอนนี้ข้อยก็ออกมาแล้วครับ โอ้ รถก็มีว่าหลายกะด้อพี่น้องเอ้ย ย้อนว่ายังเช้าอยู่ แล้วก็วันอาทิตย์พร้อม แล้วก็คนก็คือยังละมีทันตื่น รถก็โล่งกะเท้าครับพี่น้องเอ้ย รถก็ดีแล่นกะเท้ามีหยังบาดนี้ รถคันหนึ่งสองคัน แต่ละจุดแต่ละบ่อนก็ดี วันหยุดแนวนี้นี่ ไปซิเลอก็พอไปพี่น้องเอ้ย รถมันมีติด ข้อยละเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่งเลยๆ แนวนี้แหละครับ อันเห็นไกลๆ นั่นก็มีแม่นเผลอได้อันนั้นนะ โบสถ์พระเยซูพี่น้องเอ้ย โบสถ์ของพี่น้องศาสนาคริสต์ครับ ไม้กางเขนครับ ตั้งตระหง่านอยู่ สวยงามครับ แต่ละบ่องแต่ละบ่อนก็ได้การก่อสร้างเป็นจุดๆ ไปพี่น้องเอ้ย ละเป็นสร้างถนนบ่ สร้างสะพานห้ามแยกบ่ ก็หลายครับ ผ่านแต่ละบ่องก็วัดวาอารามแน่ เฮือนคนแน่ ก็ยังมีมุมเป็นชนบทแน่ ทรงเป็นแบบชานเมืองแน่ครับ ผ่านมามีต้นมะพร้าวแน่ มีเป็นหมู่บ้านจัดสรรแน่ เป็นเมืองไปแน่ครับ ทางนี้ก็ฮอดเมืองแล้วครับ ตอนนี้นี่ ยังมีรอบข้างรอบนี้ก็ยังเป็นหมู่บ้านชุมชนน้อยๆ ก็มีครับ อันที่เห็นอยู่นี้ก็คือท่ารางรถไฟครับ รางรถไฟ BTS ที่เขาขยายมาทั่วกรุงเทพฯครับ ไม่ว่าจะเป็นสายนั้นสายนี้ สายสีนั้นสีนี้เนี่ย โค้งโยงโค้งค่ายไปหาเดียว ต่อบ้องนั้นต่อบ้องนี้จนฮอดทั่วกรุงเทพฯครับ มาฮอดบ้องนี้ก็รถก็เยอะหนาแน่นแน่ครับ แต่ว่าไปได้เรื่อยๆ ครับ แต่ว่าจุดนี้ก็รถเยอะบางแน่แล้วครับนี่ ย้อนว่ามันเป็นวันอาทิตย์ ถ้าเป็นวันธรรมดานี่เซอหนาแน่นอยู่ครับ รถก็ดี จะผ่านรางรถไฟไปได้เรื่อยๆ พี่น้องครับ เบิ่งไปมายาวฮอดทั่วทีปทั่วแดน โยงสายมาฮอดไปทั่วกรุงเทพฯแล้ว รถกะโล่งขนาดครับพี่น้องครับ ไปได้เรื่อยๆ ครับ ใต้สะพานรางรถไฟ BTS เส้นนี้ก็เพิ่นก็ผ่านมาทางไอคอนสยาม โรงพยาบาลพระเจ้าตากสินครับ ตรงนี้ก็คือหน้าไอคอนสยามพี่น้องครับ ไอคอนสยามนี่ก็ยังเช้าอยู่ครับ มีทันเปิด คนก็มีทันหลาย อาจจะมีทันหลายกะด้อครับ ไปข้างหลังก็เป็นไอคอนสยาม แล้วก็ข้างหน้านี่ก็คือสถานีรถไฟฟ้าครับ สถานีเจริญนครครับ ฝั่งตรงข้ามนั่นก็คือโรงพยาบาลตากสินครับ พี่น้องครับ ตรงนี้รถนี่โล่งขนาดเลยครับ วันอาทิตย์นี่ไปทางใดมาทางใดก็เป็นตาไปเป็นตามาได้พี่น้องครับ รถอยู่กรุงเทพฯ มันก็มีค่อยว่าหลายกะด้อครับ แต่ถ้าวันธรรมดานี่ โอ้ย ไม่ต้องเว้าครับ ชมภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ มีทั้งบ้องตึกแน่ บ้องมีตึกแน่ บ้องเป็นแบบชานเมืองก็มี สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับ ติดตามเส้นทางการพาเลาะของผม เซียงใจ ภูไทพาเลาะครับ สวัสดีครับผม